สวัสดีเพื่อนทุกคนนะเราอยู่ที่จุดตัดเอ้ยไม่ใช่จุดตัดสิแม่ ป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามาครับ ขบวนโดยสารมาโดย Hitachi ครับตอนนี้ผู้โดยสารนั้นออกมายืนรอทางกันเรียบร้อย Hitachi สี่ห้าหนึ่งหนึ่งนะฮะ ผู้โดยสาร เตรียมแล้วครับลุกเตรียมหาที่นั่งเตรียมขึ้นรถไฟ นี่รถ ชานเมืองนะครับได้หัวรถจาก Hitachi ทำขบวนเลย มีคนขึ้นก็มีคนลงครับ รอสัญญาณนะครับทางนี้ เครื่องกั้น ราชวิถีนะยังไม่ลง รอสัญญาณไฟด้วยนะครับรอเครื่องกั้นด้วย เครื่องกั้น น่าจะลงแล้วนะครับไม่มีรถวิ่งผ่านแล้ว สัญญาณไฟเขียวมาแล้วครับ นี่เสียงหวีดจาก Hitachi ครับเสน่ห์ของเขาเลย เสียงนี้มีรุ่นเดียวเท่านั้น สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพแก่งคอยครับ วิถีชีวิตคนทำงานครับโดยสารกับกระบวนนี้เยอะมาก